สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาพบกับมะลิลาสตอรี่กันอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้มะลิจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับต้นเศรษฐีเรือนนอกกันค่ะ ต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกจะมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า spiderplant หรือเรียกอีกชื่อว่าต้นแมงมุมนั่นเองค่ะ และในการที่ได้ชื่อว่า spiderplant หรือต้นแมงมุมเนี่ยก็เป็นชื่อเรียกจากลักษณะของต้นอ่อนที่เกิดกระจุกติดกันแน่นหลายต้นบนช่อดอกคล้ายกับใยแมงมุมนั่นเองค่ะ ต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะจะเป็นพืชล้มลุกที่มีอายุหลายปีและลำต้นนะคะจะแตกออกเป็นทรงพุ่มสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรและลำต้นกลมแข็งตั้งตรงและถูกหุ้มด้วยกาบใบเรียงสลับกันเป็นชั้นๆและลำต้นนะคะจะมีแตกเง่าหรือต้นใหม่ออกมาเรื่อยๆคล้ายกับการแตกเง่าของต้นตะไคร้นั่นเองค่ะ และลักษณะใบของว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะใบจะมีลักษณะเรียวยาวปลายใบโค้งลงดินขอบของใบนะคะจะเรียบมีโคนใบแคบกลางใบกว้างและปลายใบแหลมค่ะ และแผ่นใบนะคะจะมีแถบสีขาวหรือว่าสีครีม2แถบบริเวณด้านนอกของขอบใบซ้ายขวาและอาจพบริ้วแถบเขียวขนาดเล็กเกมได้บ้างส่วนแผ่นใบด้านในนะคะก็จะเป็นแถบสีเขียว1แถบนั่นเองค่ะ และต่อไปจะเป็นลักษณะดอกของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกจะออกดอกเป็นช่อและช่อดอกจะมีลักษณะข้อปล้องกลมและยาวค่ะ ส่วนตัวของดอกนะคะจะประกอบไปด้วยกลีบดอกสีขาว5กลีบและตรงกลางนะคะจะมีเกสรตัวผู้5อันปลายของเกสรนะคะจะโค้งงอและมีสีเหลืองหุ้มเกสรตัวเมียสีขาว1อันนั่นเองค่ะ และคนไทยโบราณนะคะก็ยังมีความเชื่ออีกว่าหากต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกของเรานะคะออกดอกช่วงใดช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วาสนาของผู้ปลูกหรือคนในบ้านจะมีมากการทำมาค้าขายนะคะก็จะรุ่งเรืองหรืออาจจะได้โชคก้อนใหญ่ก็เป็นได้ค่ะ และการขยายพันธุ์นะคะเราก็จะขยายพันธุ์ได้ใน2วิธี วิธีแรกนะคะเราจะขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอส่วนวิธีที่2นะคะเราจะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำไหลค่ะ และวันนี้มะลิจะมาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำไหลนะคะเพื่อนๆ ส่วนกระถางที่มะลิได้ใช้ในวันนี้ก็เป็นกระถางที่ทำการ DIY จากขวดน้ำพลาสติกค่ะ สำหรับดินที่ใช้ปลูกนะคะก็จะเป็นดินร่วนปนทรายและผสมกากมะพร้าวค่ะ ต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกเขาจะชอบแดดครึ่งวันเช้าถึงแดดรำไรส่วนการให้น้ำนะคะเราควรให้น้ำที่ปานกลางค่ะ และในด้านความเชื่อของต้นว่านเศรษฐีเรือนนอก คนไทยโบราณนะคะจะเชื่อว่าใช้ปลูกเป็นไม้มงคล ทั้งความเป็นมงคลในด้านความเมตตามหานิยม การป้องกันภัย การเสริมสิริมงคล และการเสริมโชคนั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับที่ใช้ตกแต่งบ้านหรืออาคาร แถมยังช่วยฟอกอากาศให้มีอากาศที่สดชื่น บริสุทธิ์ เพิ่มความสวยงาม ร่มรื่น และในช่วงงานเทศกาลหรืองานมงคล เรามักจะได้เห็นการนำว่านเศรษฐีเรือนนอก จัดวางใส่กระถางสวยๆ แล้วผูกโบสีแดง เพื่อเพิ่มความเป็นมงคล แล้วนำไปมอบให้เป็นที่ระลึกในงานมงคล หรือเป็นของขวัญตามเทศกาลต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ จะเป็นต้นไม้มงคลที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับต้นไม้มงคลสายพันธุ์อื่นเลย เนื่องจากเป็นพืชที่ปลูกง่าย และยังเป็นไม้มงคลที่มีชื่อไพเราะ จึงทำให้คนไทยนะคะ ซึ่งมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องไม้มงคลอยู่แล้วเนี่ย ก็ยิ่งให้ความสำคัญ และให้ความสนใจในการนำมาปลูกไว้ที่บ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกที่มะลิได้นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้สาระความรู้แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมอยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ และวันนี้มะลิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ได้ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ